รู้เหมือนกันครับ
กูไม่อยากพูดอะไร
ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังครับพี่โนเนี่ยเนี่ยเฮ้ย
กูฟังได้อย่างเดียวนะ
เหมียวเหมียวมามามึงเล่าเรื่องให้พี่โนฟังดิ
เฮียเลยยังไม่รู้จักเลยเฮียโน
เหมียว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 มึงมาเล่ามึงมาเล่าเรื่องให้พี่โน
กูอยากรู้เหมือนกันมึงจะรู้จักปะ
ครับครับคนมีเนมครับ
เพราะคนมีเนมเพราะคนมีเนม
ไม่ต้องเล่าแล้ว
มึงเบาๆดิมึงเบาๆดิมึงเบาๆดิ
สวัสดีครับ คนมีเนม
โรงพยาบาล
เฮ้ยมึงหุบปากดิเฮีย
ไหนไหนไหนเนมคุณเหรอครับ ขอแสงหน่อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโรงพยาบาลระวังระวังระวังหน่อยเดี๋ยว
ไหนไหนครับไหนไหน
มึงปล่อยมันพูดไปเลยเฮ้ยเลสเลสมึงปล่อยมันพูดไปเลยนะ
ครับ แหมคนมีเนมไหนไหนครับเนม
เสียงดังอยู่เลยในโรง
ไหนไหนครับเนมไหนไหนไหนเอ้ยไหนเนมเอ้ยเอ้ย
เอ่อเขตโรงพยาบาลนะครับ
แล้วแต่
เมื่อกี้มึงยังบอกให้เขาเสียงดังอยู่เลย
มึงปล่อยให้มันพูดเลยไปเลยนะช่างมันเถอะ
คุณเพราะคุณคนดีเพราะคุณพระเอกแหม
มันก็พอ
แหมก็ไหนครับไหนครับคนมีเนม
มัน ทำอะไรอะไรไม่ได้หรอก
ไหนไหนครับเนมไหนหรอ
แก๊งเว้ย
ออกมาตรงนี้เลย
ไหนหรอ ไหนครับเนม
ว่า
มาตรงงาน
มาว่าคนอื่น no name เหอคนมีเนม คนมีเนมก็
ที่แก๊งดังตัวเองมีเนมตายแหละบอกเขา no name ควาย
ลงมาเรียกูอะไรยาว
อย่าบัฟกันในเขตโรงพยาบาลนะครับ
ไอ้ที่กูกลับมาเดินเล่นนะเนี่ย
เขตโรงพยาบาลนะครับ
ปล่อยไปพี่หมอสภาพมันยังเปลี่ยนชุดหนีกูอยู่เลย
อุ้ย
ไหนล่ะครับเปลี่ยนชุด
เฮ้ยกูถามมึงเลยมึงคิดอยากแทงใครมึงก็แทงเลยเหรอ
ใครใครแทงเหรอครับ
ไอ้เหี้ยเวทเบิร์ดอะไรวะ
นะทำไมกูถึงแทงรู้ไหมก็มึงเป็นหมา มึงแทงง่าย มึงแทงฟรีอ่ะ แทงไปตั้งกี่ศพแล้วแก๊งมึงอ่ะ แก๊งกากอ่ะ ให้กูทำไงอ่ะ ก็มึงมันหน้าแทงอ่ะ
โอเคโอเคเออไปไป
ไหนอุ้มกูให้หายทีดิ กูอยากหายอุ้มกูให้หายทีได้ปะกูอยากหายอ่ะ
ครับครับครับ
ครับเพื่อนก็
บะบะอุบะบะ
เฮ้ยฮัลโหลนี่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 
เออไม่เกี่ยวครับผมไม่
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงออกหน่อยออกหน่อย
ผมออกแล้วครับผมออกแล้วครับ
ออกหน่อยครับเอ้ยผมดำนี่
หนึ่งศูนย์
ปล่อยไปพี่ปล่อยไป
ไม่รู้มัน
พี่ทำอะไรเนี่ยพี่พี่
สนใจ
อะไรนะ
พี่ทำอะไรเนี่ย
พี่พี่โดนจับอะไรกับเขาด้วย
กูมีเรื่องเนี่ยกูโดนกระทืบเนี่ยไปช่วยกูหน่อยเหรอ
ช่วย
เออ
ใครกระทืบ
ใครทำพี่
เนี่ยสีแดงเนี่ย
เอาแม่งเลยปะ
ไม่เอาทรงไม่เอาทรงกูเลย เออ
พี่ผมคนเดียวเลยนะ
ไม่มันมันมันไม่ได้เว้ย
แกงบ้าดิเป๊ป
ไม่เอาทรงกูเลย
ผมบ้าเลยนะพี่
มึงโทรหาไอ้เวทดิ
ทรงนี้
ใครใครอยู่
พี่พี่เปาพี่ชายทรงผมแบบนี้
ใครใครอยู่บ้าง
ใครอยู่ในวอลบ้าฮัลโหล
โทรดิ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 
พี่เปาโดนกระทืบเนี่ย
โทรหาเวทเลย
กูอยู่กูเฉยเลยกูโดนด่าไม่เอาทรงเลยเนี่ย
มาดิ
กูยังไม่แทงอะไรใครเลย
เรลิเปอร์
พี่จริงครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
โทรเรียกโทรบอก
ยังไม่ทันทำอะไรเลยโดนกระทืบ
ไม่ทันทำอะไรเลย
เวทเวทมาหน้าโรงพยาบาลหน่อยดิพี่เปาโดนกระทืบโอเคได้
อาจารย์อาจารย์มาหน่อยอาจารย์ลงมาหน่อย
ได้เลย ตามนั้นเลยครับพี่เปา
ตอนแรกผมกะเล่นกวนๆมานะมันด่าโนเนม
โอ้มาด่าเสียหมาเลย กูยังงงอยู่เลย
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นพี่ไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยดิ
คือเอาง่ายๆนะครับ คือตอนแรกอะเพื่อนผมมาแค่ถามว่าเออคุณคือใครเนี่ยเหมือนแก๊งเขาอะยิงเลยครับ
เออ
แกเป็นไข้
ใช่แก๊งเขาแก๊งเขาก็ยิงเลยครับ
ไม่มันออกไปแล้ว
ยิงแบบ ไม่ไม่สน
ไอ้ก๊อตเบอร์ไอ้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 ตอสเบอร์อะไรวะ
จะบอกว่าแก๊งเขาใหญ่ครับ ประมาณนั้น
เออมันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
แกเป็นไข้
ฮัลโหลยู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 ลงมายู
อยู่ๆมันก็ตัดพี่เลยไง
โอ้ไม่เอากูไม่เอาทรงเลย ไม่เอากูสักบาทเลยกูถามกูบอกกูไม่เกี่ยวกูไม่ยุ่งเลยเลยกูแค่นั่งรถมาด้วยเฉย เออ
พี่แบบเกิดอะไรขึ้นพี่
พี่ก็ไม่รู้พี่เห็นพี่ขับรถมาถึงพี่เห็นพี่เปายืนคุยกับเขาอยู่พี่เปาโดนล็อกมือด้วยพี่โนล็อกมือพี่เปา
ไอเบวันบอกว่าพี่เปาโดนกระทืบหน้าโรงพยาบาล
ใช่
โดนดิโดนดิโดนกระทืบโรงพยาบาลดิโดนดิรออะไรอ่ะ
เปาบอกเขาโดนกระทืบ
พี่โดนเลลิเปอร์กระทืบเหรอพี่
เออ
ใช่ครับ
พี่เปามายาวกูบอกแล้ว
ไม่เพื่อน
เอามึงเพื่อนเพื่อน
อะไรอ่ะ
พี่เปาเวทมาแล้วพี่
ชิวเลย
ใครเรียกกูเพื่อนกูเพื่อน
พี่เปาอะไรวะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับน้อง
พี่แฟงครับพี่แฟงอยู่ไหนครับพี่แฟง
กูโดนห่อมากูโดนห่อมาเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหม
ทำไม
ทำ
พี่เดียวพี่เดียว
มึงรู้ไหมไอ้แบ็ค
พี่เดียว
พี่แฟงครับอันนี้หน่อยครับพี่
มีมีโทรศัพท์หน่อยได้ไหม
ว่าไงน้องชายพี่
โดนมันด่าครับ
กูโดนไม่เอาทรงเลยอ่ะกูโดนด่าไม่เอาทรงเลยอ่ะน้อง
สามสองแปด
เขาทำอะไรพี่
ฮะ
ใช่ครับ
เขาไม่คุยกับพี่เหรอ
เอ้ยมันเขาไม่คุยกับพี่เลยพี่ก็บอกพี่นั่งรถมาเฉยแล้วเราเฉยแทงทำไมมึงจะเก่าทำไมโอ้โห
ผมทำให้ไหม
ใช่ใช่ครับพี่แฟง
ไม่เอากูสักบาท
ครับพี่แฟงเขาด่าโนเนมเฉยเลยผมคุยกับเขาดีๆด้วย
ฟังเขาพูดก่อนดิ
ผมพูดครับครับกับเขาตลอดเลยนะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ย
อุ้มพี่เปาเลยไงเขาทำอะไรให้เนี่ย
เขาไปแทงเพื่อนผมตรงโต๊ะเอ่อนั่นครับโต๊ะอะไรอะโต๊ะตรงกระหลัก
ไม่พี่ก็บอกแล้วไงพี่ไม่ได้แทง พี่ก็อยู่บนรถเฉย
อ่ะผมจะรู้หรือเปล่า ผมไม่รู้นี่
แล้วคุณ
ๆอ้าวเราไม่รู้แล้วแทงทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วคุณอยู่บนรถไม่ใช่เหรอ
อ้าวแล้วอยู่บนรถแทงทำไมอ่ะแล้วก็อยู่บนรถไง
คุณก็มีส่วนร่วมหรือเปล่า
อ้าวก็นั่งรถมาเป็นเพื่อนเฉยๆหรือเปล่า
อ้าวคุณตกรถคุณพูดอะไรสักคำปะ
อ้าวแล้วจะพูดอะไรอ่ะอ้าวก็มึงแทงเลยอ่ะก็มึงตีเลยมึงซ้ำเลยอ่ะ
ไม่ได้แทง
ก็มึงซ้ำเลยปะล่ะ
ใช่
ก็มึงซ้ำเลยปะล่ะมึงให้กูได้พูดปะล่ะ
จริงครับ จริงครับ
มึงให้กูได้พูดหรือเปล่าเอามึงให้กูได้บายหรือเปล่าหรือเปล่าล่ะ
แล้วก็ไม่อธิบายเองนี่
อ้าวแล้วมึงยิงกูก่อนไหมล่ะ
ใช่ปะล่ะ
เออ
แล้วไม่พูดล่ะ
อ้าวแล้วมึงแล้วมึงยิงกูก่อนทำไมอ่ะ
แล้วมึงห่อเพื่อนกูมาทำไมอ่ะ
เอาใครห่อกูห่อไหมล่ะกูเห็นกูถือศพปะล่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่ห่อกูจะยิงทำไมกูจะไปยิงมั่วๆเหรอ
เอาแล้วกูถือศพไหมล่ะ
บ้าปะเนี่ย
มึงเหรอบ้าหรือเปล่ากูถือศพปะล่ะไอสัตว์
มึงหรือเปล่า
มึงหรือเปล่าไอสัตว์
จริงจริงครับจริงครับที่ผม
เฮียห่อศพเพื่อนห่อถุงเป
แล้วกูห่อตรงไหนอ่ะมึงเห็นกูห่อไหมมึงเห็นกูห่อปะ
กูไม่มีอะไรคุย
มึงเห็นกูห่อปะไอสัตว์กูถามมึงเนี่ย
เออ
ฮะ
เฮียอะไรล่ะไอ้สัต
แล้วเป็นเฮียล่ะ
มึงเป็นคุยอะไรเฮีย
แล้วเป็นคุยไอสัตว์
เฮ้ยขอบเจนเพื่อน
ใจเย็นใจเย็น
เหี้ยด่าพี่กู
ไอเป็ดไอเป็ด
ไอ้ก๊อตไม่เอามันไม่เอาทรงกูเลยสักบาท
ทุกอย่างไอ้สัตว์
เจอเดี๋ยวมึงเจอ
มึงซวยมึงเล่นดิตรงโอ้ซวย
ใจเย็นใจเย็น
เอาเอาแค่ในเกมพอพี่ใจเย็นใจเย็น
ออกแก๊งที่ออกแก๊งเลย
เธอใจเย็นเธอ
เสือก
เออพี่เปาเข้าแก๊งเหรอครับ
เอาได้ไหม
ไอ้ไอ้เป๊ปมึงตามที่พวกเรามี
อะไรนะ
ตอนเนี้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่
โอ้เขามันด่ากูไม่เอาโศกเลยอะน้อง
ขยับขยับนอกเกมนะครับ
ก็ในเกมก็ในเกมอยู่แล้วก็กูพี่ก็เล่นในเกมอยู่แล้วฮะ
ขยับหน่อย
กูก็เล่นในเกมอยู่แล้ว
ตอนเนี้ย
กูก็นั่งมาเฉยๆอะก็กูไม่ทำอะไรผิดจริงๆอะ
ฮัลโหลครับผมผมผมกลัวแล้วครับกลัวเยี่ยวราด
ขยับหน่อยครับขยับหน่อย
จริงจริงจริง
ถ้าจะใส่กันเต็มข้อขยับขยับหน่อยครับขยับหน่อย
ครับมูมิน เจ เค
เอา
อ่าแบ็คเอ็มดี
แม่งมึงรู้ไหมไอ้เหี้ยแบ็คอะไปแจ้งตำรวจไอ้เหี้ยบอกว่ามันโดนกูปล้นเว้ยแม่งกูโคตรเสียเวลา
ฮัลโหลยูยูยูไอไอ
ดูดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเรือนไหนไอ้เหี้ยแบ็คเรือนจัด
ไอ้เหี้ยแต่แต่มันแต่แม่งปากซิ่งที่ผายเลย
โอ้แม่งด่าพี่เปาเกินไป
กูก็บอกแล้วว่ากูนั่งเฉยๆมันก็บอกว่าไม่พูดล่ะ
ไม่ไม่พี่
คำเดียว
กระทืบมันเล่นๆก็ได้ไม่ต้อง
ไอ้เวทบ้างไง
เก็บไว้นานๆก่อน
เออกูไม่มีอะไรเลยกูก็บอกแล้วกูนั่งรถมาเฉย
เอาไว้มาเล่นเข้ามาหามาแล้วค่อยมาแทงมัน
ไอ้มัน
เจอเจอไหนเล่นนั่นเลยแหละ
มันพูดกับผม
กูได้ยินเสียงรุ่นใหญ่
พี่
เอาไหมล่ะพี่เปาอยากได้ไหมพี่เปา
ๆก็ก็ไม่เห็นมันทำกับกูปะล่ะ
ใช่เห็นเห็น
พี่เล่นไหมผมถาม
พี่จะเล่นปะล่ะพี่เล่นเปล่า
พี่คำ เดียวผม
เออใช่
แล้วแต่น้อง
หมดอยู่ละ
พี่เปาว่าไงพี่อยากกระทืบมันไหมเว้ย
โอ้มันก็เอากูไม่เอาตรงเหมือนกันนะไอตอนว่าไงอะ
วางสอง
วางสองพอดี
เสียได้ที่ไหนอ่ะเสียไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้โหแค่กูมา story ดีไม่ได้
เดี๋ยวผมขึ้นอาวุธให้
พี่
ไอ้น้อง
จะจะมาเล่นจริงๆเหรอพี่ เอาเอาไว้เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนไหม
เก็บไว้ก่อนดีกว่า แต่พี่ไม่อยากเล่นหรอก
แต่มันจะกระทืบพี่นะ
พี่กะมาพี่
เออเล่นเล่นก็เล่นกับมันไง
พี่กะมาเดินเล่น
แต่เมื่อกี้มันด่าพี่เป็นเสี่ยวเลยนะ
เออแต่มันด่ากูไม่เอาทรงเลย กูก็บอกแล้วว่ากูแบบกูแบบกูมานั่งเฉยๆกูไม่ได้แทงด้วย กูก็ไม่ได้ห่อด้วยไม่ได้อุ้มด้วย กูแค่อยู่ในรถ แล้วบอกกูไม่พูด
เวลาเลนโดนเหรอ
เออ
ไม่ผมถามคนเดียวเลยว่าพี่เอาไหมถ้าพี่เอาผมก็เอาแค่นั้นแหละ
เอายังไงอะ
งานงานหึมงานหึมอยู่หน้า
เอาขนาด
จะเล่นไหมล่ะ
โอ้ยมูมินเพื่อนมึงโดนแทง
เอาขนาดไหนอะ
แล้วแต่พี่อะ
พี่เปาเสียเลยสัตว์
อ่าแล้วมึงจะเล่นกับมึงจะเล่นกับกูปะล่ะ
มันด่าอยู่น่ะ
เอาเล่น
เออมึงอาวุธเหรอ
เออผมผมขึ้นได้ เป็นว่าผมขึ้นได้ผมมีอยู่มีตังค์อยู่
เอา ถ้ามึงอยากเล่นกูก็เอาอ่ะ
เออเลลิเปอร์เลลิเปอร์มันมีคนนึงอะไม่รู้ชื่อเฮียอะไรอะแม่งปักจัดที่หาย
กู นี่กูสิ
คนที่มาคุยอะปากไม่อย่างดี
ไอ้มูมินมานี่หน่อยดิ
ตอนแรกกูก็คุยดีๆนะ
กูบอกไปแล้วบอกใจเย็นใจเย็นแม่งไม่ฟังเลยมันบ้าไปแล้ว
เดือดขนาดนั้น
เลลิเปอร์
ใครไปทำ
กูไม่รู้แม่งจะเดือดที่อะไรขนาดนั้น
มันเดือดเกินเว้ยพี่ก็บอกแล้วเว้ยว่าแบบพี่นั่งพี่นั่งไม้เฉยพี่นั่งพี่นั่งรถไม้เฉย
ไม่ไอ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 คนที่นอนอยู่อ่ะมันเป็นคนแทง
พี่เปาอยู่กับตรงกระดาษกลางเลยอยู่เลยใช่ปะ
ไม่พี่นั่งรถไปมีคนแทงก็นั่งรถไปก็กะขำๆกะไม่ได้ซีเรียสอะไร โอ้มันขึ้นมามันเอาไม่เอาไม่เอาทรงเลย พี่ก็บอกแล้วพี่ไม่เกี่ยว
เดือดเฮียอะไรขนาดนั้น
เออมันเดือดอะไรขนาดนั้นนะกูก็ต้องเดือดดิ
โลเจ็ค
แม่งโดนกูแทง
ไอ้ไทยมึงมาเดะไทย
เอาเลยป่ะสามคนเราเอาไปข้างหน้าก่อนเลยไหม
เสียงลาเลนเพื่อนเลิฟนี่หว่าลาเลน
เอางั้นเรา
ครับ
งั้นเรา
ครับลาเลนเพื่อนเลิฟ
คนทำไงดีเพื่อนสามคนอะ
กระทืบดิ
กูเอามึงอะมึงลองดูอ่ะ
กระทืบดิ
ไม่
เออโทษครับ
กูไม่ได้เริ่มก่อนด้วยนะกูไม่ได้ด่าเลยไม่ด่าได้
เมื่อกี้เมื่อกี้มันมันขึ้นใส่พี่ผมเห็นอยู่
เออมันขึ้นก่อนนะ
ลั่นลั่นได้เลยพี่ชายพี่เหมือนตลอดพี่
พี่พี่พี่ไปลั่นแต่แม่งก่อน
พี่เปา
เลยพี่เปา
พี่ไปแกล้งบ้าแต่มันเลยตอนเนี้ย
กูก็เกรงใจพวกมึงไม่เอาเฮียกูเกรงใจพวกมึงด้วยเอาหรอก
ว่างครับพี่
ว่างครับพี่ไม่มีใครเล่นด้วย
เลยนะครับพี่เปา
มึงก็จัดแม่งว่ะ
เล่นอยู่เหมือนกัน
ไม่หนีแล้วหนีแล้ว
มึงก็จัดแม่งว่ะไอสัตว์
พี่แกล้งบ้าไปเลยพี่
เฮีย
ครับประชาชนจะแบ็คลิสครับ
ต้องขยับแล้วครับ ต้องขยับแล้วขยับไปนอกเขตแล้ว
พี่ว่าไงผมว่างั้นอ่ะ
จะประกาศอีกทีแล้วครับประชาชน
ครับครับ
มึงว่ามึงก็ว่ากูก็ว่างั้นอ่ะน้องกูได้หมดอ่ะ
เอาไง
กูคือถิ่นเดิมที่กูเคยอยู่อ่ะ
พี่อยากเล่นไหมล่ะ
อ่ะแล้วเธอมึงสิวะ
ไอ้เมื่อกี้มันก็ได้ยินที่มันด่าใช่ไหมล่ะ
อุ้ยนัวแล้วเว้ย
พี่เปาแล้ว
ดูก่อนดูก่อนดู
ไม่พี่เพื่อนพี่ใส่แล้วนะเพื่อนพี่ใส่แล้วนะตรงนั้นน่ะข้างหน้า
อ๋อจึง
เพื่อนพี่อะ
พวกมึงว่าไงอ่ะ เจ เค ว่าไงอ่ะ
เพื่อนพี่ใส่ไปแล้วนั่น
ผมพร้อมลั่นอยู่แล้ว
พร้อมอยู่แล้วพี่
เอาใครไปใครใครพร้อมลั่นไปลั่นแล้ว
พี่พี่พี่
ว่าไง
ผมไม่มีอาวุธนะ ผมไปนอนตายฟรีนะพี่เป็นบัฟนะ ผมอยากช่วยพี่นะเอาจริงๆ
ไอ้เหี้ยแล้ว
ถ้าผมผมไปต่อย
แล้วกูจะไหวไหมล่ะแล้วกูก็มีแค่คนเดียวเดียว
ถ้าผมมีมีดผมลำละ
พาพาไปเข้าแก๊งดิพี่ถ้าพี่จะเอา
บัตรรันฟันเหลืองได้ไม่เป็นไร ผัดจังรันอ่ะ
มีมันด่าเพื่อนมึงเสียเลยเพื่อนมึงที่นอนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ด่าเสียหมดอ่ะกูไม่อยากเข้าไปโดนด่าตอน
เออมันมันมันด่าเสียเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบัฟอยู่ปะ
มึงรักเพื่อนเหรอไอ้เฮียเบียว เป็นเฮียอะไร
โห
อยากมีส่วนร่วม
โห
โหพี่
เออเออ
เราว่าเราเข้าแก๊งใหญ่ก่อนเถอะเราค่อยไปเอามัน
หมอหมอมันยังมี
มึงจะเข้า เอาดิ
ผมอยากเล่น
มึงเล่นกูก็เล่น
เอาไปดิ
มึงมีอาวุธปะล่ะ เข้า เจ เค เลยปะล่ะ
พูดสินได้เดี๋ยวขอติดลุงไว้ก่อนเดี๋ยวกาชามาเดี๋ยวมันเติม
เข้า เจ เค ปะล่ะ
ละโอ้โห
งานฮืมอะไรอ่ะ
ก็จะเอามาต้องเข้า เจ เค อ่ะ
ได้ครับได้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 
อ่ะได้มึงกับกูเข้า เจ เค นะ
ได้
เอาแม่งเลย
โอ้ยแม่งแทงในเขตเลยโอ้โหหมอครับเขาแทงในเขตอ่ะเลลิปเปอร์แบ็คลิเลย
มาในเขตเลย
อันอันนี้ปากปากหลามเล่นได้นะเนาะเอาไม้เอาไม้หรือปากหลามที่เนี้ย
ไม่รู้ว่ะต้องถามน้องๆมันอ่ะ
เขาแทงใน ก็เมื่อกี้
หมอเมื่อกี้เขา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 แทงในเขตโรงพยาบาลตรง
มันต้องแบ็คลิสต์นะตรงในนี้เลยตรงนี้เลย
ผมเห็นครับผมเห็นครับประชาชนเห็น
มันเหมือนโดนหยามกันเกินไปนะผมพูดจริง
ที่เห็นนะคะ
เมื่อกี้หมอกับตำรวจก็เห็นนะ
เมื่อกี้หมอตรงนี้เห็นหมดนะ
ก็ยิงกันหมดอ่ะ
แต่แต่ตอนนี้แมปไม่โหลดครับมองไม่เห็นถนนไม่เห็นอะไรเลยเห็นแต่รถกับคน
ผมเป็นประชาผมเป็นประชาชนผมผมเห็นหลักฐานมีคนแทงกันครับอยู่อยู่ตรงนี้
หมอบอกไม่เห็นกันเลยแต่
สีแดงครับสุดแดง
นี่ตำรวจเห็น เขาตำรวจเห็นครับเห็นไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยก็พูดกันเพราะๆพูดกันดีๆก็ได้เฮีย พูดกันดีๆก็ไม่มีใครเขาว่าหรอกไอ้สัส
ก็บอกไงเพราะว่านายกก็จะตามดูอะต่อให้ปลอมเป็นโจรไปเจาะจงเขาแค่แก๊งเดียวนายกก็ไม่ได้ ดูไม่ออกอะ ถ้านายกตัดสินจะให้ใบก็คือ ตอนนั้นเราจะบอกว่าอ๋อผมเป็นโจรแต่ที่บินดูมาเนี่ยโจรปล้นใครบ้างอะ
ไอ้ตอนอยู่ไหนวะ
จี้จี้
มันจะรับน้องเราไม่เอาทรงเลย
เดี๋ยวมานะ
โอเคงั้นแลกกับลุงแม็กอะขึ้นมาที่นู่นให้ลุงแม็กก็เปลี่ยนกันเด้อ
เออ อะไรสรุปว่าไง
เอาพี่เล่นผมก็เล่นผมเล่นได้ผมเล่นได้
เออไม่เกินสองวันเอาปะล่ะ
ได้ครับได้ได้ได้กี่ใบอ่ะ
พี่แป๊บเดียวเอง
โหโหลสหายเอาไงดี
ผมไม่มีอะไรเลยนะ ต้องพึ่ง
เอาอีกสักรอบไหมเลนกูอยากกระทืบมันอีกรอบ
เฮ้ยมึงไม่มีอาวุธแบ็คให้มันไปบัฟเปล่าแบ็คออกกลับมาน้อง มึงนึกสภาพอ่ะกูยังไม่มีอาวุธอ่ะมึงรู้มึงรู้อยู่แล้วว่าถ้ามีอาวุธทำยังไง
ไอ้เหี้ยบ๊อบไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ปะวะ
ไม่ดู
น้องก็อยู่ป่ะไอ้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 บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบอยู่ป่ะ
น่าจะไม่อยู่มั้งพี่พี่บ๊อบ
เฮีย
เดี๋ยวผมถามให้พี่แป๊บนึงนะ
ก็มึงบอกให้พาวเลยมึงเป็นหมอ
พี่ต๊อด
จะพาวไหม
งั้นพี่เข้า JAK ไปแล้วเดี๋ยวผมไปเข้าอาสวงคุณมันเป็นแก๊งเล็กๆแก๊งหนึ่งแต่ว่าตีกับไอ้แก๊งกากนี้ไหวไหวชิวๆ
อาสวงกฮะ
พี่รู้จักไหมพี่เปา
ไม่รู้จัก
อ้าว
เห็นไหมเนี่ยว่า เอางี้เลน
เอาไงแว่น
ไหนอ่ะ
อืม
ไม่แต่รถใครเนี่ย
เราว่านะ
ก็บอกเขาดิ
น่าจะหูชาว่ะ
เอารถออกดิ
เออเล่นไปแล้วไอเล่นไปแล้วเอ้า
ไหนอ่ะ
ไอ้เล่นไปทำอะไรอ่ะ
ผมยังมีอาวุธวันแล้วแบบเดินไปเปิดแบบหล่อๆช็อตติ๊กต็อกในวงหล่อ
อ๋อ
อุ้ยมันไปปาดเขาอะ
มันเอาว่ะมันนัวเนียจัดเลยมันตัวเดียวเสียทั้งซอย นี่แหละ
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนผมโดน
แบ็คแบ็คแบ็คใจเย็นแบ็ค มึงเห็นไหมล่ะมันก็ไม่อยู่ในนั่นน่ะ เฮ้ยลินเอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำ story คุยกับลุงเนี่ยเข้าแก๊งไง
เอาเด
ไปฟ้องลุงบอกว่าเพื่อนโดนกระทืบพี่โดนพี่โดนด่า
เอาเด เอาเด
ลุงไม่มาใช่ไหมวันนี้
ไม่มา
โอเคครับ
แล้วว่าตอนนี้เราควรใช้โอกาสไหมพี่เพ่นป่าลาบ
อืม
จริงๆนะ
โอ้เติมน้ำมันตั้งนานมันไม่
ควรควรเพ่นป่าลาบพี่ตอนเนี้ย
พี่สนิทกับ เจ เค อะพี่ไปบอกกันได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มามาอีกรอบ
กูยกหูตรงตรงกูยกหูตรงได้เลยอ่ะ
เอาเป็นพรุ่งนี้ดีกว่าพี่เป็นพรุ่งนี้
ได้หมดได้หมดได้หมดอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปบอกเจโอ้ย
รถให้เป็นระเบียบนะครับ
ใครยิงกูวะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พวกมันพี่ ขับรถมายิงแล้วก็ไปเมื่อกี้
เปาไม่เปาขึ้นมา
ไอสัตว์
เปาขึ้นมามาด้วยกันไหม
เออไปดิเดี๋ยวเพิ่งดิ
ขยับรถให้หน่อยครับ
รู้แล้วครับคุณตำรวจ
รับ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 
ไอ้เฉยปะเนี่ยเพื่อนกูปะหมอใช่ไอ้เฉยปะ
เอากูพาวเลยนะ
เจอกันไหม
เฮ้ยมันตามเชิญไหมครับฮัลโหลครับชวนไหมครับ
ข้างล่างเนี่ย
ฮัลโหลครับชวนทำไมครับผม
ขึ้นมาพี่ตอสขึ้นมา
ตอนมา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  อ๋อตอนสวยนะ
พี่ตอสไม่สวยมันมันไม่รู้จักพี่ตอสมันไม่รู้จักพี่ตอส
มันปรับมันปรับไปนี่ยังไงวะ มันปรับไปนี่ยังไงวะปรับที่นั่งอ่ะ เอฟป้ามึง กองซับปะ กองซับปะ เลข
พี่
เลขเลขเลข เอาละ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  กูว่ากูจะจบแล้วมันจะจะหนีแล้วนะ ไม่ตามแล้วซ้ำซ้ำไปซ้ำไปแบ็คซ้ำไป
โอ้ยคิดว่าจะขับตึงที่ไหนได้กระจอกนี่ว่า ว้าพี่ชายผมน่าจะรอด เพราะมันไม่เอาพี่ชายผมหรอกเอาเอาไงดีพี่ควรไปเนาะ
ดูไอ้ต้อยก่อน
ได้งั้นผมไม่ทิ้งเหมือนกัน
หา
พี่ไม่ทิ้งตอนผมไม่ทิ้ง
หา หาต้อยก่อนหาต้อยก่อนเบอร์
พี่ถอดพี่ต้อยไหนปะ
เบอร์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 อะไรกูยังไม่รู้เลย
เออเก้าสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผมเดินมา
มันไม่มีโทรศัพท์อ่ะดิ โทรไม่รับอ่ะดิ
โอ้ยถ้าผมไม่โดนจบโลนะเอามันแล้วแหละ
เออโทรศัพท์
โอ้รถเลี้ยวยากเหมือนกันนะพี่เอาหมอร้าน
เออเล่นไปก่อนหาตอนไม่เจอ โอ้ยวันนี้ยังไม่ได้ไปครับวันนี้เดือดครับ กูขึ้นเลย กูขึ้นเลย ไปโรงพยาบาล
ได้พี่ได้ได้มา
ไอ้เฮียบ๊อบอยู่ไหนวะไอ้เฮียบ๊อบมาปะวะ